อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์สอง ลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คลิป หนึ่งร้อยสามสิบสอง กันหนึ่งมุสาวาทวรรคสิบ ปัทวีขณะ ณสิกขาบทนิทานวัตถุ หนึ่งมุสาวาทวรรค สิบ ปัทวีขณะณสิกขาบท ว่าด้วยการขุดดิน เรื่องภิกษุชาวเมือง อาชวี แปดสิบสี่ สมัยนั้นพระผู้มีพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ อังคาวะ เจดีย์เขตเมืองอาชวี สมัยนั้นพวกภิกษุชาวเมืองอาชวีช่วยกันก่อสร้าง ขุดบ้าง ใช้ให้ขุดบ้าง ซึ่งดิน พวกชาวบ้านจึงพากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายสากยบุตรจึงขุดบ้าง ใช้ให้ขุดบ้าง ซึ่งดินเล่า พระสมณะเชื้อสายสากยบุตรเบียดเบียนชีวะ ซึ่งมีอินทรีย์เดียว พวกภิกษุได้ยินชาวบ้านพากันตำหนิประณามโพธนาว่า บรรดาภิกษุผู้มักน้อย จึงตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนพวกภิกษุชาวเมืองอาชวีจึงขุดบ้าง ใช้ให้ขุดบ้างซึ่งดินเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นพากันตำหนิพวกภิกษุชาวเมืองอาชวีโดยประการต่างๆแล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่า พวกเธอขุดบ้าง ใช้ให้ขุดบ้าง ซึ่งดินจริงหรือ ภิกษุชาวเมืองอาชวีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงขุดบ้าง ใช้ให้ขุดบ้างซึ่งดินเล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย พวกชาวบ้านสำคัญว่าดินมีชีวะ บุรุษโมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่เลื่อมใส ให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ แปดสิบห้า ก็ภิกษุใด ขุด หรือใช้ให้ขุดซึ่งดิน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุชาวเมืองอาชวี จบ สิกขาบทวิภังค์ แปดสิบหก คำว่าก็ใดคือ ผู้ใดผู้เช่นใด ที่นี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ก็ใด คำว่าภิกษุมีความหมายอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุ เพราะเป็นผู้ขอ ที่นี้พระผู้มีพระภาค ทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าดินได้แก่ ดินสองชนิด คือ หนึ่ง ดินแท้ สอง ดินไม่แท้ ที่ชื่อว่าดินแท้ คือ ดิน ร่วนล้วน ดินเหนียวล้วน ดินมีหินผสมนิดหน่อย ดินมีกรวดผสมนิดหน่อย ดินที่มีกระเบื้องผสมนิดหน่อย ดินมีแร่ผสมนิดหน่อย ดินมีทราย ผสมนิดหน่อย ดินร่วนเป็นส่วนมาก ดินเหนียวเป็นส่วนมาก แม้ดินที่ยังไม่เผาไฟ ก็เรียกว่าดินแท้ กองดินร่วนหรือดินเหนียวที่ฝน ตก ลดเกินห้าเดือน ลดเกินสี่เดือน ก็เรียกว่าดินแท้ ที่ชื่อว่าดินไม่แท้ คือ ดินร่วน ดินมีกรวดล้วน ดินมี กระเบื้องล้วน ดินมีแร่ล้วน ดินมีทรายล้วน ดินมี ดินร่วนผสมนิดหน่อย ดินมีดินเหนียวผสมนิดหน่อย ดินมีหินมาก ดินมีกรวดมาก ดินมีกระเบื้องมาก ดินมีแร่มาก ดินมีทรายมาก แม้ดินที่เผาไฟแล้ว ก็เรียกว่าดินไม่แท้ กองดินร่วนหรือดินเหนียวที่ฝนตกรดยังไม่ถึงสี่เดือน ก็เรียกว่าดินไม่แท้ คำว่าขุด คือ ภิกษุขุดเอง ต้องอาบัติปาจิตตีย์ คำว่าใช้ให้ขุด คือ ภิกษุใช้ผู้อื่นให้ขุด ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ภิกษุสั่งครั้งเดียว เขาขุดหลายครั้ง ต้องอาบัติปาจิตตีย์ หนึ่ง มุสาวาท สิบ ปฐวีขณะนะสิกขาบท อนาปฏิวาร บทภาชินี แปดสิบเจ็ด ดินภิกษุสำคัญว่าเป็นดิน ขุดหรือใช้ให้ขุด ทำลายหรือใช้ให้ทำลาย เผาหรือใช้ให้เผา ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ดินภิกษุไม่แน่ใจขุดหรือใช้ให้ขุด ทำลายหรือใช้ให้ทำลาย เผาหรือใช้ให้เผา ต้องอาบัติทุกกฎ ดินภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่ดิน ขุดหรือใช้ให้ขุด ทำลายหรือใช้ให้ทำลาย เผาหรือใช้ให้เผา ไม่ต้องอาบัติ ไม่ใช่ดินภิกษุสำคัญว่าเป็นดิน ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่ดินภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่ดินภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่ดิน ไม่ต้องอาบัติ อนาปฏิวาร ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ แปดสิบแปด ภิกษุ หนึ่ง ภิกษุกล่าวว่า ท่านจงรู้ จงให้ จงนำสิ่งนี้มา เราต้องการสิ่งนี้ ท่านจงทำสิ่งนี้ให้เป็นกัปปิยะ สอง ภิกษุไม่จงใจ สาม ภิกษุไม่มีสติ สี่ ภิกษุไม่รู้ ห้า ภิกษุวิกลจริต หก ภิกษุต้นบัญญัติ ปฐวีขณะณสิกขาบทที่สิบจบ มุสาวาทวรรคที่หนึ่งจบ หมายเหตุ คือ ใช้ให้ผู้อื่นทำด้วย กล่าวว่า ท่านจง รู้หลุมเสา จงรู้ดินเหนียวมาก จงรู้ดินเหนียวผสมแกลบ ท่านจงทำให้ดินเหนียวมาก จงให้ดินเหนียวผสมแกลบ ท่านจงดำ ท่านจงนำดินเหนียวมา จงนำฝุ่นมา ต้องการดินเหนียว ต้องการฝุ่น ท่านจงทำหลุมเสานี้ให้เป็นกัปปิยะ จงทำดินเหนียวนี้ให้เป็นกัปปิยะ จงทำฝุ่นนี้ให้เป็นกัปปิยะ คือให้เป็นของที่ควรใช้ วงเล็บ สองทับแปดสิบแปดทับ สองร้อยแปดสิบเอ็ด วงเล็บ รวมสิกขาบทที่มีในมุสาวาทวรรค มุสาวาทวรรคมีสิบ มีสิบสิกขาบทคือ หนึ่ง มุสาวาทสิกขาบท ว่าด้วยการกล่าวเท็จ สอง โอมาโอมาสวาทสิกขาบท ว่าด้วยการกล่าวเสียดสี สาม เปสุญญสิกขาบท ว่าด้วยการกล่าวส่อเสียด สี่ ปทโสธรรมสิกขาบท ว่าด้วยการกล่าวว่าด้วยการให้กล่าวธรรมเป็นบทบท ห้า สหเสยยะสหเสยยะสิกขาบท ว่าด้วยการ นอนร่วมกัน หก ทุติยสหเสยยสิกขาบท ว่าด้วยการนอน ร่วมกัน ข้อที่สอง เจ็ด ธรรม เทศนาสิกขาบท ว่าด้วยการแสดงธรรม แปด ภูตาโลจนะสิกขาบท ว่าด้วยการบอกอุตริมนุสธรรมที่มีจริง เก้า ทุถจุลาโลจนะสิกขาบท ว่าด้วยการบอกอาบัติชั่วหยาบ สิบ ปฐวีคณะ นะ ปฐวีคณะ นะสิกขาบท ว่าด้วยการขุดดิน จบอ่านลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์สอง ลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คลิป EP หนึ่งร้อยสามสิบสอง.